โอเคก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูกันอยู่เป็นประจำที่ช่อง Mark AP และใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกทุกท่านเลยก็กลับมาเจออีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็โอ้โหมาเจอกันรัวๆเลยนะครับผมช่วงนี้เพราะว่าของใหม่ และใครที่กำลังหาเว็บเติมเกมที่เติมถูกเติมไวขั้นเทพต้องนี่เลยนะครับ เทพฮับมีโค้ดส่วนลดให้เก็บทุกเที่ยงวันและหนึ่งทุ่มกรอก ยู ไอ ดี เลือกเพชรที่จะเติม มีโค้ดให้เลือกใช้ตอนเติมได้เลยอย่าลืมเช็ค ยู ไอ ดี ด้วย เติมปุ๊บเข้าปั๊บไวมากๆและตอนนี้ยังมีระบบแจ้งปัญหาแบบใหม่เลือกหัวเรื่องปัญหาที่เจอกรอกรายละเอียดใส่เบอร์จะมีแอดมินโทรมาให้ความช่วยเหลือด้วยเติมถูกเติมไวบริการดีต้องเทพฮับลิงก์อยู่ในคำอธิบายเลยเนี่ยเยอะมากๆมันใกล้จะเข้าสู่ช่วงอัปเดต patch โอ บี ห้าสิบเอ็ด แล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมถังซานกันด้วยนะครับผมสำหรับใครเป็นแฟนถังซานเดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปที่แล้วนะครับเราได้พูดเกี่ยวกับตัวละครใหม่แล้วก็สไนใหม่ไปนะครับผมซึ่งผมบอกไปแล้วว่าสไนใหม่เนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะเล่นแบบไหนนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวละครใหม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอ่าภาพโปรไฟล์นะครับผมภาพโปรไฟล์ของตัวละครใหม่เลยนั่นเองหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับส่วนอันนี้จะเป็นโปรไฟล์การ์ตูนนะครับผมทรงผมก็จะปิดหน้าปิดตาแบบนี้เลยนะครับผมก็ต้องรอชมว่าความสามารถหรือ skill ของตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบไหนนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นในส่วนของ skin ใน patch หน้านะครับผม โอ บี ห้าสิบเอ็ด ตัวนี้ก็อ่าอย่างที่บอกกันไปนะว่าไอ้เจ้าตัวตัวละครใหม่เนี่ยมันอาจจะมาในช่วงเดียวกันกับชุดตำนานใหม่ที่เราเคยพูดถึงกันไปนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว เอ็ม หกสิบ นะครับผมน่าจะเป็นตัวอัพเวลด้วยเพราะว่า อี โว เนี่ยมันมีมาแล้วนะครับผมแล้วก็น่าจะมาในช่วงเดียวกันกับเจ้าตัวละครใหม่แล้วก็ชุดตำนานใหม่ด้วยนั่นเองนะครับผมก็ถือว่า สวยเท่ใช้ได้เลยนะครับผมอย่างกับภาพกราฟิกนะครับผมแต่ก็นั่นแหละนะครับผมเป็น skin ใหม่ใน patch หน้านะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมก็จะเป็นชุดของเสี่ยวอู่นะครับผมในถังซานนั่นเองก็คือจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆมันมีโปรไฟล์มาอยู่แล้วนะครับผมสำหรับชุดนี้เนาะจริงๆมันจะมีอยู่สามโปรไฟล์ด้วยกันนะครับมีถังซานนะครับผมมู่ไปแล้วก็มีเสี่ยวอู่นั่นเองนะครับผมแต่ว่าชุดใน patch นี้ยังไม่มีสำหรับเสี่ยวอู่นะครับก็ต้องรอใน patch หน้านั่นเองซึ่งรูปย่อก็ออกมาแล้วนะครับนี่เป็นทรงผมนะครับนี่สาวๆแฟนถังซานนะครับก็รอกันได้เลยมาแน่นอนนะครับผมแล้วก็ตัวเสื้อนะครับผมตัวเสื้อก็จะเป็นแบบนี้เลยแล้วก็เป็นกางเกงติดกับรองเท้าแบบนี้เลยน่าจะเป็นกางเกงติดกับรองเท้านะตัวนี้หรือเปล่า ไม่น่าใช่นะครับผมไม่น่าใช่แต่ว่ามันมีหลุดออกมาแค่สามชิ้นนะครับผมสำหรับตัวชุดของเสี่ยวอู่นั่นเองนะครับผมก็คือให้แบบว่าสาวๆนะผมได้ดีใจกันบ้างสำหรับใครที่ดูถังซานนั่นเองนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูชุดเต็มกันด้วยนะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมถัดไปก็จะเป็นในส่วนของกางเกงปีกนกใน patch โอ บี ห้าสิบเอ็ดนะครับผมก็จะมีสีม่วงแบบนี้เลยนั่นเองนะครับมีทั้งของผู้ชายแล้วก็ของผู้หญิงนะครับแล้วก็ถ้ามีแล้วเนี่ยจะได้แต้มอ่าแต้มเทรนนะครับผมของแองเจลิกหรือว่าแต้มเทรนของเจ้าตัวกางเกงปีกนกด้วยนั่นเองนะครับผมนี่เป็นสีม่วงแบบนี้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ถัดไปจะเป็นกิจกรรมสำหรับสายฟรีนะครับในช่วงคริสต์มาสก็จะมีหน้าตากดเข้าจากหน้าล็อบบี้เป็นแบบนี้เลยนั่นเองนะครับเหลือรอไม่ไหวแล้ว Winterland โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับของที่เราจะมาอัปเดตนะครับผมแล้วก็ชุดเสี่ยวอูถ้าใครไม่รู้จักนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมน่าจะเป็นฟอร์มนี้แหละชุดนี้เลยนะครับผมนะที่จะเข้ามาใน patch หน้า โอ บี ห้าสิบเอ็ด นั่นเองนะครับผมก็ถือว่า เอาใจสาวๆอยู่เหมือนกันนะครับผมชุดตัวนี้เนาะโอเคประมาณนี้นะครับผมแล้วก็สำหรับชุดถังซานนะครับผมก็คือจะมาในวันที่สองเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับชุดถังซานตัวนี้นะครับผมนี่แพ็คถังซานนะครับผมนี่หมวกเสื้อนะครับผมกางเกงแล้วก็รองเท้านั่นเองนะครับผมมาในวันที่สองเป็นตู้รังผึ้งโทเค็นถังซานนั่นเองนะครับแล้วก็จะมาพร้อมนี่เลยอันนี้คือพิเศษมากๆเลยปกตินะผมคิดว่ามันจะมาพร้อมกับชุดมู่ไปนะครับผมแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับผมตัวแพ็คถังซานจะมาในวันที่สองพร้อมกับท่าของถังซานนะครับผมเห่าเทียนพิพากษาตัวนี้เลยนั่นเองนะครับนี่เป็นชุดที่มาพร้อมกับท่านะครับผมพร้อมกับโปรไฟล์แล้วก็แบนเนอร์ด้วยนะครับผมก็คือภายในตู้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับแพ็คถังซานนะครับผมโทเค็นถังซานตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะครับผมก็ผมว่ากิจกรรมถังซานเนี่ยน่าจะอยู่ยาวๆตั้งแต่ต้นเดือนไปจนถึงปลายเดือนเลยนะครับผมสำหรับเกี่ยวกับถังซานนั่นเองนะครับผมแล้วก็มู่ไปก็น่าจะแยกนะครับผมน่าจะแยกกันมาเนาะน่าจะแยกแบบว่าแยกตู้กันมานะครับผมประมาณนี้เลยในตู้ถังซานวันที่สองถึงวันที่สามสิบเอ็ดเป็นรังผึ้งโทเค็นถังซานนะครับผมนะรอได้เลยนะครับผมแพ็คถังซานแล้วก็จะมีเป็นท่าเปิดตัวนะครับผมนี้ท่าเปิดตัวพูดจอมยุทธวงแหวนวิญญาณนะครับผมตัวนี้ก็จะมาในวันที่สามนะครับผมเป็นตู้ แปด ที นั่นเองนะครับผมวันที่สามถึงวันที่สิบสองนะครับสำหรับท่าเปิดตัวตัวนี้เลยนั่นเองนะครับโอ้โหดูฮะเวลาชนะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับโอ้โหเท่เนี่ยอุ้ยดูมุมกล้องครับผม อย่างเท่ผมบอกเลยนะครับผมถ้าเปิดตัวตัวนี้นะทั้งวันที่สองแล้วก็วันที่สามเลยวันที่สองเป็นรังผึ้งเนาะเป็นแพ็คถังซานแล้วก็ถ้าเปิดตัววันที่สามเป็นตู้แปดต่อกันเลยนะครับผมส่วนของอื่นๆก็ต้องมารอดูกันนะครับผมว่าจะมาจะมาเป็นแบบไหนบ้างนั่นเองนะครับผมนี่เยอะมากๆเลยนะครับผมแล้วก็มีของเสี่ยวอู่ด้วยในแพทหน้าก็รอจัดกันได้เลยนะครับผมแล้วก็เมื่อคืนเนี่ยเออเมื่อคืนนะครับผมมาแล้วนะครับผม เออเดี๋ยวนะผมลืมบอกไปนะผมในรังผึ้งเอาใหม่เอาใหม่ในรังผึ้งที่จะมาในวันที่สองนะครับผมจะมีตัวนี้อ่าสรุปอันนี้คือสรุปนะนะครับผมจะมีแพ็คถังซานมีโปรไฟล์มีแบนเนอร์นะครับผมมีค้อนนะครับผมมีค้อนเห่าเทียนด้วยนะครับผมแล้วก็มีท่านะครับผมเป็นที่เกี่ยวกับถังซานเลยนั่นเองนะครับเป็นท่าเห่าเทียนพิพากษาอ่าในรังผึ้งวันที่สองก็มีประมาณนี้อ่าอ่าสรุปสรุปแล้วกันนะถือว่าสรุปเนาะเออผมกลัวผมพูดผิดแล้วผมลืมอะไรแบบนี้ไงนะครับแล้วก็เมื่อคืนเนี่ยเจ้าตัว นักแข่งทองนะครับผมก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาจัดกันเลยนะครับผมตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมดอ่าแปดแสนนะแปดแสนสี่หมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบสามนะครับผมจัดไปเดี๋ยวเรามาลองจัดกันเลยว่าจะโดนไปเท่าไหร่สำหรับสองร้อยโทเค็นนะครับผมแต่ผมว่าบางคนเนี่ยมีโทเค็นเหลืออยู่แล้วนะครับแลกได้เลยเนาะโอเคกระเป๋านี่เหมือนจะออกกันบ่อยอยู่นะครับผมสำหรับกระเป๋าเนาะเพราะว่าเห็นคนออกซ้ำเยอะเหมือนกันนะครับเอ้ย ดวงดีไปไหมเนี่ย <laughs> ดวงดีไปไหมครับเนี่ยออกท่าอีกสักอันไปโอ้โห นึกว่าจะออกท่าอีกสักอันหนึ่งอ๋อกระเป๋าออกซ้ำได้หกอันนะครับผมตอนนี้เราสามารถแลกเจ้าตัวท่าใหม่ได้แล้วนะครับผมแต่ว่าผมอยากได้เจ้าตัวชุดเลยนะครับจะได้ให้คนดูว่าผมโดนไปอ่าเท่าไหร่นั่นเองนะครับอุ้ยไอวอลออกอีกแล้วไอวอลซ้ำได้แปดนะครับผมอันนี้เลยนะครับผมมา โอเค ร้อยร้อยโอ้ย ถ้าออกครับผมโอ้ยอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบนะครับเหมาตู้เราจะโดนไปเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมโอเคสองร้อยโอ้โหโทเค็นร้อยออกแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับผม ตอนนี้ผมเหลืออยู่แปดสี่ศูนย์แปดสามสามนะครับผมโดนไปหนึ่งหกห้าศูนย์นะครับได้หมดทุกอย่างในตู้เลยนั่นเองนะครับผมโหยดวงดีมากๆเลยนะครับเนี่ยโอ้โห หมดไปแค่หนึ่งหกห้าศูนย์นะครับแต่ว่าได้มาทุกอย่างในตู้เลยนะครับโอ้โหใครแบบอยากลองจัดแบบนี้นะครับผมก็ไปจัดกันได้นะครับใครจะเติมก็เทพฮับเลยนะครับนี่ลิงก์อยู่ในคำอธิบายกดเข้าไปเติมกันได้เลยนะครับแล้วอันนี้ก็เป็นเพจเทพฮับนะครับผมเผื่อใครติดต่อหน้าเว็บแล้วไม่แบบว่า ไม่ทันใจอะไรแบบนี้นะครับผมก็ทักไปดูในเพจได้เลยนะครับผมแล้วก็ในเพจเนี่ยเขาจะมีคอยอัปเดตนะเวลาอะไรมีปัญหาเนี่ยเขาจะอัปเดตในเพจนั่นเองนะครับผมส่วนใครที่แจ้งปัญหาเรื่องเติมก็หน้าเว็บเทพฮับได้เลยลิงก์อยู่ในคำอธิบายเช่นเดียวกันนะครับผมโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมในส่วนคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกำลังใจให้ Mark AP ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายกรูม